ครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ ก็ บรรยากาศ ร้อนมากเลยครับ ตอนนี้กำลังจะแปดโมงแล้ว ก็ขออนุญาตไปสักการะย่าโมก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปตทลือคำหานวารินชำราบครับผม ก็เราจะเดินทางไปที่อำเภอนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ เราจะไปเที่ยวโคราชก่อนนะครับ แล้วก็จะผ่านบุรีรัมย์แล้วก็จะแวะบุรีรัมย์แล้วเจอกันครับผม ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็อยู่ปากทาง เข้าสนามช้างครับอารีนา ข้างหน้านี่แหละครับ แล้วเจอกันที่สนามครับ ผมตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้างแล้วนะครับ ข้างหลังก็เวลาตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับ เราเพิ่งมาถึงก่อนที่เราจะไปโคราชกันต่อ ก็ข้างหลังก็ปราสาทพนมรุ้งครับ ก็จะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไฟ อันนี้ผมใช้แฟลชกล้องที่ซื้อมาเพิ่มก็ลมแรงมากเลยครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชม ครับผมต่อจากเมื่อกี้นะครับตอนก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้างแล้วนะครับ ก็นะครับสนาม ไฟไม่มีเลยนะครับ ก็เรามาทำไมก็ไม่รู้ ลมก็แรงเราจะไปโคราชกันนะครับ แต่ว่า เรามาเก็บบรรยากาศครับ เพราะว่าสิ้นเดือนเราจะลงเชียงใหม่แล้ว เราอาจจะไม่ได้มาอีกหลายเดือนนะครับปราสาทพนมรุ้งใส ก็ผมมีแฟลชนะครับ ก็จะสว่างนิดนึง แล้วก็ ออกเดินทางต่อครับ เจอกันที่โคราช ผมอันนี้คือ วิวตอนกลางคืนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ อยู่ตรงวงเวียนช้างครับผม ก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัด นครราชสีมาต่อนะครับ แล้วพบกันครับผม น่าจะถึงเช้าเช้าครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองโคราชแล้วนะครับ ก็ข้างหลังคืออนุสาวรีย์ย่าโมนะครับผม ก็เรากำลังจะไปกราบย่าโมกันนะครับเพิ่งถึงเมื่อกี้เองเพิ่งได้พักก็แล้วเจอกันครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ ก็ บรรยากาศ ร้อนมากเลยครับ ตอนนี้กำลังจะแปดโมงแล้ว ก็ขออนุญาตไปสักการะย่าโมก่อนนะครับ ผมตอนนี้เราก็ได้ร้านหมูปิ้งแล้วนะครับ อยู่แถว เขตทหารครับ ได้ข้าวกับหมูปิ้งมาแล้ว ตอนนี้เรา ได้ร้านอาหารเป็นร้านเด็กชาแล้วนะครับ ร้านชานมไข่มุก ก็ วนหาอยู่หลายรอบมากครับกว่าจะเจอร้านอาหารก็อยู่ข้างๆบิ๊กวิ่งครับผม ก็เราเจอกันข้างในครับ ครับผมตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ บรรยากาศร้านก็สวยมากเลยนะครับ ก็ นี่ครับข้างๆ ชาพ่นไฟไปแล้วนะครับ สวยมากเลย ครับผมตอนนี้เราออกมาจากตัวเมืองโคราชแล้วนะครับ ก็ มาพักอยู่ปั๊มพีทีครับผมก็ ขอจบคลิปโคราชบุรีรัมย์ไว้เพียงเท่านี้ครับผมเราจะไปต่อกันที่จันทบุรีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ